ตอนนี้นะคะ ปากบนเราไม่มีความรู้สึกเราไม่สามารถพูดปาปาได้ ชาไปถึงตรงนี้เลยค่ะ1 2 3ปาปา
ทำแบบเนี้ยฟันสวยเลยนะ ต่างกันมาก อันเนี้ยคือรีวิวจากที่เคยทำจริงๆนะ
อย่าลืมซับในเฮ้อย่าลืมซับมันเฮ้อย่าลืมซับตะไคร้เฮ้อย่าลืมกด subscribe ถูกแล้วให้ถึง1 ล้าน sub
ขอเปิดคลิปตอนนี้ด้วยรอยยิ้มของตัวเอง เพราะว่าวันนี้นะคะทุกคน เชื่อว่าคลิปนี้เนี่ยหลายคนรอแบบมานานมาก เพราะว่าเพเบลเมื่อไหร่เพเบลจะ รีวิว การตัดเหงือกหรือว่าการแปะฟันสักที ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยนะคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมีการเรียงไทม์ไลน์กันด้วยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราไปทำอะไรบ้าง บิวเนี่ยได้ไปปรึกษากับทาง About Tooth นะคะทุกคนก็คือบิวเนี่ยอยากจะแก้ฟันเพราะว่าตอนแรกเนี่ยบิวอะทำ veneer มาแค่4ซี่แล้วปรากฏว่าแบบสีมัน drop ลงแล้วก็มีปัญหาเรื่องแบบสีฟันมันไม่เท่ากันแล้วฟันก็คือสั้น ต้องบอกก่อนว่าบิวเนี่ยเคยตัดเหงือกมาแล้ว1ครั้งทำ veneer แปะฟันขาวต่างๆเนี่ย หลายครั้งมาก หลายครั้งมากจริงมันทำให้บิวไม่สามารถใช้ฟันจริงๆของบิวในชีวิตจริงได้แล้วอะทุกคนต้องแปะฟันขาวหรือว่าทำ veneer ไปตลอดชีวิตไหมถูกต้องค่ะทุกคนเพราะว่า ไม่สามารถเดี๋ยวบิวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าทำไมถึงไม่สามารถ ว่าเริ่มแรกเนี่ยบิวเป็นคนที่ฟันดีอยู่แล้วนะแต่แค่กรรมพันธุ์เป็นคนฟันเหลืองบวกกับเรากินชากินกาแฟกินอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะมันเกิดจากว่าที่บิวเคยเล่าไปแล้วว่าเฮ้ยบิวเคยโดนหลอกมาเนาะเขาก็กอหน้าฟันต่างๆมันก็เลยทำให้ฟันเราอะเจ๊งไปตั้งแต่แบบตอนอายุ 20 ต้นๆอะเพราะเหตุใดทำไมพี่บิวถึงไปทำอย่างแรกเลยคืออย่างที่บอกว่าเราโดนหลอกมาเนาะแล้วเราก็ไม่สามารถใช้ฟันจริงของเราได้แปลว่าเราต้องทำ veneer ตลอดชีวิตอยู่แล้วข้อ2ปุ๊บพอเราไปทำมาปุ๊บมันเหลืองมันสั้น เราอยากเพิ่มความยาวแล้วก็อยากตัดเหงือกด้วยแล้วอย่างที่3ก็คือเราอยากแบบว่ามีรอยยิ้มที่สวยขึ้นแล้วเราก็อยากทำฟันล่างด้วยเนี่ยมี3ปัญหาที่บิวเป็น จ้า
ฟันสวยมาก
ใช่รู้สึกว่าฟันสวยมากวันนี้จะมาตั้งใจรีวิวให้เพื่อนๆฟังค่ะ
ใช่เพราะว่าไปทำด้วยกันมาทุกครั้งแหละมันก็
สวยขึ้น
เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เห็นตอนที่ฟันหล่อด้วย
ใช่ ใช่เห็นทุกอย่างเพราะว่า
ใช่
คนนี้เป็นคนถ่ายคลิปให้ตอนที่อยู่ใน ห้องคุณหมอเดี๋ยวเล่าให้ฟังขั้นตอนแรกนะบิวได้ไปปรึกษาที่นี่บิวขอรีวิวที่นี่ไปเลยละกันเพราะว่าหนึ่งเลยบิวรู้สึกว่าปลอดภัย ดี ราคาโอเคแต่ก็แพงแต่ก็อยู่ได้นานมากๆแล้วก็คุณหมอน่ารักมากอันนี้สำคัญมากบิวก็ค่อนข้างดูมาหลายที่นะทุกคนพอไปปุ๊บเนี่ยที่นี่เขาจะ ให้เราเนี่ยปรึกษากับคุณหมอก่อนว่ามาหาแผนการรักษาร่วมกันว่าเฮ้ยฟันเราเป็นยังไงปัญหาเราคืออะไรวิเคราะห์ปัญหาร่วมกันแล้วก็มันเป็นยังไงได้บ้างฟันเราต้องการแบบไหนหรือใครมีรูป reference เนี่ยก็สามารถ save แล้วก็เอามาให้คุณหมอดูได้นะแล้วก็คุณหมอก็คือจะทำการออกแบบแล้วก็ทำการปรึกษาร่วมกันเนาะว่าจะเป็นทิศทางไหนของบิวเนี่ยก็คือออกมาเป็นฟันยาวขึ้นแล้วก็ฟันรูปแบบมนๆเนาะแล้วก็ตัดเหงือกด้วยอันนี้แล้วก็ทำฟันทั้งล่างทั้งบนเลยตอนแรกคิดว่าจะทำแค่ข้างบนแต่สุดท้ายเอ้ยคุณหมอเขาก็แบบตอนแรกคือไปเขาจะให้เรายิ้มให้ดูก่อนเนาะยิ้มแล้วก็ลองพูดอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยเวลาเราพูดเราเห็นฟันล่างเยอะมากเลยทำไมเราถึงไม่ทำก็เลยคิดว่าเอองั้นก็ทำทั้งล่างทั้งบนไปเลยขั้นตอนที่2ก็คือประเมินต่างๆนะคะแล้วก็ตรวจช่องปากของเราว่าเฮ้ยต้องอุดฟันไหมฟันเป็นอะไรไหมฟันมีปัญหาอะไรไหมก็คือเรียกง่ายๆว่าเช็คสภาพช่องปากของเราแล้วก็ขั้นที่3นะคะทุกคนแล้วก็จะมาถ่ายรูป before ก่อนนะว่าก่อนการทำเป็นยังไงซึ่งดีมากทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะว่าก่อนทำ <laughs> ต่างกันมาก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 เลยราคาตัดเหงือกซี่ละ 3,000 บาทนะเจ็บไหมเจ็บตอนฉีดยาชาแต่ว่าตอนตัดเนี่ยใช้การตัดแบบเลเซอร์ Amazing มากเพราะว่าเร็วเคยตัดมาแล้วครั้งหนึ่งใช่ป่ะครั้งหนึ่งไปตัดไกลมากแถวรังสิตอะไรหลายอย่างทำให้รู้สึกว่าเอ้ยที่เนี่ยตัดดีกว่านะคุณหมอมือเบา คุณหมอฉีดยาชาแบบเดี๋ยวพี่หมอจะฉีดแล้วนะเจ็บนิดนึงนะคะแต่แบบเราก็รู้สึกแบบเราเป็นเด็กอะเจ็บนิดนึงนะลูกนั้นหมอจะฉีดยาชาแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะแบบนิดนึงนั้นเจ็บนิดเดียวเจ็บนิดเดียวคือเขาจะคุยอย่างนี้กับเราตลอดเลยทุกคนแล้วก็รู้สึกแบบไม่กลัวเพราะว่าเสียงคุณหมอนุ่มนวลมากพอชาแล้วใช่ป่ะทั้งปากบิวตัดแค่ข้างบนนะตอนที่ทำเนี่ยเราได้กลิ่นจะเหมือนกลิ่นแบบปิ้งย่างอะทุกคน แต่ถามว่าเจ็บไหมไม่เลยไม่เลยทุกคนเจ็บแค่ฉีดยาชาจริงๆแบบชิลๆมากเลยทำจืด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 แป๊บเดียวเสร็จ ช่วงวันแรกๆเนี่ยก็อยากกินพวกอาหารเผ็ดอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ต้องทำความสะอาดแปรงฟันแต่ว่าก็กินอาหารได้ปกตินะทุกคนถามว่ามีแผลไหมเดี๋ยวบิวขึ้นรูปให้ดูก็คืออีกวันนึงก็คือหายเลยอะแบบไม่เป็นอะไรอะแบบไม่ได้เลือดแบบโอ้โหกกปากปากบวมเหงือกบวมไม่มี แล้วมันเนี้ยพอบิวลงไปใช่ป่ะก็มีน้องๆหลายคนถามบิวเพราะว่าคนอ่ะเขาจัดฟันเสร็จแล้วเขาก็ต้องไปตัดเหงือกใช่ไหม step มันจะเป็นอย่างนี้จัดฟันตัดเหงือกแล้วก็อาจจะไปทำ veneer คือชีวิตดีอะทุกคนลองต้องลองใครที่แบบอยากตัดเหงือกอยู่แล้วนะต้องลองจริงๆมันดีมากพอเราตัดเหงือกเสร็จปุ๊บอาทิตย์ต่อไปนะคะทุกคนแล้วคุณหมอก็จะสังเกตอาการดูก่อนว่าเหงือกเราเป็นอะไรก็คือเขาจะเช็คตลอดนะว่าเราเป็นยังไงอัปเดตอาการกันอะไรเงี้ยทุกอาทิตย์ก็คืออาทิตย์ที่2เราก็พิมพ์ฟันเนาะไปทำ veneer หรือว่าเรียกว่าแปะฟันขาวนั่นเองนะคะทุกคนก็คือพิมพ์ทั้งล่างทั้งบนก็คือจัดเต็มเลยนะคะพี่บิวอย่างเงี้ยเป็นเคสงานแก้ใช่ป่ะเอาแล้วคุณหมอต้องแกะฟันแล้วก็กอฟันแล้วพี่บิวใช้ชีวิตยังไงก็คือคุณหมอเนี่ยจะแปะ veneer แบบชั่วคราวแปะฟันแบบแปะแบบชั่วคราวให้เรามาใช้ชีวิตก่อนประมาณ1สัปดาห์นะรอชิ้นงานต่างๆก็คือสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยนะใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์นะคะทุกคนในการรอเลยแต่บิวทำข้างบนก่อนนะทำแยกกันนะทุกคนทำทีเดียวไม่ไหวนะคะก็คือทำแค่ข้างบนก่อนยาชาเสร็จปุ๊บคุณหมอก็จะกอฟันประมาณ 0.5 ถึง 1 มิลลิเมตรเพื่อที่จะเป็นพื้นที่ในการแปะ veneer ของเรานะคะทุกคนนี่ค่ะทุกคนก็คือเป็นฟันซี่บนของบิวนะคะที่คุณหมอได้พิมพ์ปากไว้คราวที่แล้วก็คือเป็นแบบนี้เลยบิวเป็นเบอร์4เบอร์2ใช่ป่ะคะ
ใช่แล้วประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ว่าเดี๋ยวจะมีทำข้างล่างข้างล่างก็ใช้ประมาณชั่วโมงครึ่ง
อืม อ่าโอเค
ทำบนทำล่างก็ประมาณ 2-3 ถึง 4 สัปดาห์ประมาณนี้เดี๋ยวมาติดใช่ไหมคะวันนี้
ใช่แล้ว
โอเคจะได้ขาวทั้งข้างบนนะคะข้างล่างนะคะ สุดท้ายพอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็ถ่ายรูป after ค่ะ after ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเห็นไหม ก็คือ veneer จะมี2อย่างก็คือเป็น veneer เซรามิกกับ veneer composite veneer composite คืออะไรก็คือเป็นอย่างที่บิวเคยทำก็คืออธิบายให้ฟังนะว่า veneer composite คืออะไรก็คือ1เลย ราคาจะถูกกว่า veneer composite เนี่ยก็คือเขาเป็นวัสดุที่เอาไว้แปะฟันไงทุกคนเอาไว้แบบอุดฟันหรือว่าฟันบิ่นอะไรต่างๆอะไรเงี้ยจะมีอายุการใช้งานน้อยกว่า veneer แบบเซรามิกนะคะทุกคนเขาจะมีความแข็งแรงน้อยกว่าทุกคนพูดตรงๆนะที่เคยทำมาเพราะว่าแก้มาไงเคยทำมา2ครั้งมีที่ละ700ที่ละพันที่ละพัน2,000บอกเลยว่าพอตอนทำนะ2ปีแกะ2ปีเอาออก จริงๆอันนี้คือเรื่องจริงแล้วก็ไม่กินปาก แล้วก็เหลืองง่ายมากแบบขาวเดือนเดียวอีกเดือนนึงเหลืองแล้วอะแล้วก็ อ๋อเหงือกอักเสบถูกต้อง เหงือกแดงเป็นแบบถ้าเป็นปลาในตลาดก็คือแบบเลือกฉันกลับบ้านเลยเพราะว่าฉันสดมากอันนี้คือรีวิวจากที่เคยทำจริงๆนะที่เราตัดสินใจไปทำเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันจะคุ้มค่า ในระยะยาวทุกคนจริงๆเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเซรามิก veneer เนี่ยจะมีความใสความสวยความสะอาดความโปร่งแสงคือความเหมือนธรรมชาติมากๆแต่ว่าอันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่บิวทำเบอร์2นะทุกคนก็คือบิวอยากทำเพราะว่าพอเราใช้ไปเรื่อยๆสัก 2-3 ปีเนี่ยแน่นอนสีมัน drop ลงแล้วแต่ไม่ได้ drop เยอะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเคยทำเบอร์3ที่เป็นแบบ composite เรารู้สึกว่าเหลืองมากเลยอะ <laughs> แต่เซรามิกเนี่ยมันจะ ไม่ได้แบบเปลี่ยนขนาดนั้นทุกคนมันอาจจะหมองลงนิดนึงแต่ว่า ไม่ได้เปลี่ยนไปแบบอุ้ยเหลืองเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ทุกคนเนี่ยแหละคือข้อดีของ veneer แบบเซรามิกก็คือเขาจะไม่ได้แบบติดพวก ชากาแฟอะไรเงี้ยคือด้านบนเนี่ยเขาทำแบบให้มันเป็น slope ลงก็คือจะไม่บาดเหงือกบิวเห็นป่ะคือแบบเป็นงานฝีมือค่อยๆทำทีละซี่ทีละซี่กับทุกคนถ้าบิวใช้ลิ้นอย่างเงี้ย นะมีความลื่นบิวก็อยู่กับ composite veneer มาเนิ่นนานบิวก็รู้สึกว่าแบบมันต่างกันมากทุกคนก็ลองคิดดูว่า 1,000 กับ 15,000 บาทอะมันต่างกันไหมคุณภาพแล้วก็จะบอกว่าเซรามิกวีเนียร์เนี่ยเขาก็ผลิตจากห้องแลบของทันตแพทย์นะทุกคนที่ได้มาตรฐานต่างๆเลยก็คือเป็นทันตแพทย์ที่แบบเขามีความเชี่ยวชาญด้านนี้สูงมากคือได้คุยกับคุณหมอกวางเนาะเขาบอกว่า มันทำยากมากอะมันเลยราคาแพงมันจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเราพิมพ์ฟันไปแล้วใช่ป่ะแล้วเขาก็ต้องวางแผน ร่วมมือกันกับคนไข้แล้วเขาก็ต้องแบบออกแบบเขาจะเช็ครอยยิ้มเราก่อนเวลาอยากให้หน้าหวานขึ้นอะเราต้องเป็นฟันที่ยาวและมน แบบนี้คือมันจะมีฟันสองแบบก็คือยาวแบบเหลี่ยมเหลี่ยมใช่ป่ะกับยาวแบบมนมิวก็เลยคือเป็นยาวแบบมนๆนะขอบมนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างเลยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเซรามิกวีเนียร์ค่อนข้างนิยมในหมู่ดารามากเลยทุกคนเพราะว่าผลข้างเคียงมันน้อยมากๆที่บิวศึกษามานะอันนี้คือเราดูรีวิวแน่นมากจริงผลข้างเคียงนะบิวแค่รู้สึกว่าแบบถ้าเราแปรงฟันไม่ดีอะเหงือกก็อักเสบแค่นั้นเองช่วงแรกๆอาจจะมีเสียวฟันบ้างก็ต้องเลือกใช้ยาสีฟันที่แบบบำรุงเหงือกเรานิดหนึ่งข้อเสียอาจจะเป็นราคาสูงแต่ข้อเสียมันก็เป็นข้อดีไงทุกคนในระยะยาวมันคือข้อดีอย่างนึงก็คือห้ามกัดของแข็งเด็ดขาด สมมติข้าวโพดใช่ไหมห้ามแทะต้องแกะแล้วก็กินเข้าปากคือแทะไม่ได้นะคะทุกคนมันเสี่ยงต่อการหลุดมากๆถ้าหลุดเนี่ยเราก็เอาไปติดได้ไหมแต่ว่ามันโอกาสน้อยมากเลยที่จะหลุดเพราะว่าเขาทำให้เราอย่างดีมากๆแล้วตอนนี้นะคะทุกคนทุกคนลองหยิบกระจกขึ้นมาส่องแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาอะไรไหมเพราะว่าบิวเราจะบอกว่าวีเนียร์เซรามิกเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่หนึ่งเลยนะฟันสั้นฟันบิ่นฟันห่างฟันเหลืองต้องการความขาวเสมอกันฟันเกเล็กน้อยฟันสั้นเหมือนบิวอะไรเงี้ยทุกคนต้องการเพิ่มความยงความยาวอะไรเงี้ยบางคนอาจจะแบบไม่อยากดัดฟันแต่อยากฟันสวยแบบฟันไม่ได้เกมากอะทุกคนก็ไปทำแบบเนี้ยฟันสวยเลยนะ แต่กับคนที่แบบว่า จัดฟันเสร็จปุ๊บแล้วอยากแบบทำให้ฟันสวยขึ้นก็สามารถไปทำได้เหมือนกันแล้วถ้ามีอะไรติดซอกฟันเราทำยังไงคะใช้ไหมขัดฟันค่ะทุกคนวิธีการก็คือคุณหมอเขาสอนบิวใช้นะใช้ไหมดึงขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ดึงออกไม่รูดลงนะพยายามอย่าใช้ไหมจิ้มฟันแงะเข้าไปให้มันเป็นร่องคือถ้าติดนิดนึงอะสะกิดออกได้แต่ถ้าแบบอุ้ยไซส์เข้าไปให้มันห่างขึ้นอย่างเงี้ยไม่ดีนะคะทุกคนไม่ได้ถ้ามีคนมาถามบิวว่าเฮ้ยพี่บิวควรทำไหมแบบควรทำไหมอะไรยังไงเงี้ยบิวก็จะตอบว่าควรทำเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยบิวก็เอาข้อมูลนะคะทุกคนมาฝากคร่าวๆว่าเอ้ย ราคาเท่าไหร่ ข้อแตกต่างคืออะไรควรทำไหมแล้วก็ตัดเหงือกเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆในการตัดสินใจมากขึ้นนะแต่ถ้าถามบิวอะบิวรู้สึกเสียใจไหมที่ได้ทำบิวไม่เสียใจเลยทุกคนบิวทำทั้งล่างทั้งบนเลย หมดนี้ก็คือซี่ละ 15,000 นะคะคูณ16เข้าไปก็คือประมาณนั้นนะคะทุกคนถามว่าบิวเสียใจไหมทุกคนกระเป๋าซื้อได้อะไรซื้อได้นะคะฟันเนี่ยใช้ทุกวันก็ต้องทำได้ค่ะ เกือบ1 เดือนแล้วนะก็รู้สึกว่า เฮ้ยไม่ได้รู้สึกว่าแบบ มันเป็นอะไรรู้สึกว่ามันคือส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วแล้วมันก็จะอยู่กับเราไปอีกนานแสนนานแบบ อันนี้ก็คืออยู่ได้10 ถึง 15 ปีถึง20 ปีเลยนะจริงๆอันเนี้ยแต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะทุกคนถ้าสนใจทำที่เดียวกับบิวอย่างเงี้ยก็ทักไปสอบถามทางคลินิกได้นะทุกคนเดี๋ยวบิวจะขึ้นให้ในแคปชั่นต่างๆนะขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามกันนะคะแล้วก็วันนี้นะบิวมีฟันที่สวยแล้วค่ะ <laughs> ดีใจ โอเคถ้าเกิดใครใส่อะไรไงนะคะก็คอมเมนต์มาถามบิวกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะไปก่อนแล้วค่ะ บาย บาย